น้องข้าอยากรู้ว่ายาได้พบกับลูกเขาเจ้าผู้บ่สน ลูกมาสนที่งานยังพออาลำน้ำคำกลอน ให้จะเออเออเออ เออ สักทางเออ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ โอ้โหขอบคุณทุกกำลังใจกับมิสซินิวแพรวพราวแสงทองกล่าวสวัสดีพี่น้องมีรักแฟนเพลงพี่น้องชาวสิงห์บุรีพี่น้องไทยพี่น้องไก่สู้หวังสู้วันถึงหมายกำลังแรงเชียร์แรงใจค่ะขอบคุณผู้จัดใจดี อาเปียกเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าเอนเตอร์เทนเมนต์ผู้สร้างสรรค์นะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีเบอร์สุขุสุขคนมีแต่ผู้ใจที่ดีค่ะ ขอเสียงคนมามีผัวแล้ว ขอเสียงคนโสดหน่อย เออคนนี้ใครก็บ่มีผัวคือกัน ขอบคุณนะคะ จาก จากจากร้านไหนก็ค่ะ จอร์จกินรีขอบคุณนะจอร์จกินรีขอบคุณนะคะ
ก็ซื้อกาวมืออะไรกันกาวอยู่ในกล่องมีเลยเตอ
จักสี่ละเวลามาทำการทำงาน
เตอกาวในกล่องมันมีอยู่นะ
เวลามาบังหมอเราหมอลำมามวนมาซื้อไหนจะเอาผัวมานั่ง
กาวตาสร้างนะ เลื่อนติดสไป
ผัวหน่อยเอาไว้เจ้าควงผัวหลวงให้มันเป่าเฮียน
เฮ้ยแต่พวกนี้ไม่ใช่เวทีเราน่าจะไม่ได้ชุด
อย่าว่าเรื่องผัวตัวนี้ไปห้างไหนก็ช่าง มันเห็นแพ้วผ้ามันยังถามหาผัว
โทษหรือว่าเสียงอันนี้ คอยหรือเปล่า
ว่าเรื่องผัว
มันเบาอยู่ป่ะ
อารมณ์เสีย
มันบ้านสุดแล้วน่ะ
หนหวย
เอาอย่างเจ็บหลังเนาะ
ตีสามตีสี่ภาษายังถามสี่นะกู เมื่อไหนมันสินอนแสบๆกับสกิดกูดีดีผัวกันได้ ขอบคุณอ่ะเสียงผู้ใดวะ เสียงผู้ใดวะ เอา น่าจะเป็น
เอาขึ้นไปตัว
คือว่าไปตัวทิพย์ตัวเดียแต่แพ้วเผา
อันพ่อพ่อใจเย็นๆเด้อ
ผู้ใดบ่มีผัว
คือจังสี่ดอกพ่อ พ่อมาโดดไปพ่อหิวน้ำ
โอ้ยมีโต๊ะกินของรู้จักหน่อยนี่
พ่อสี่พ่อแล้วหิวน้ำก็น้ำเย็นๆไม่พ่อกินแน่
บ่บ่บ่กินดอกน้ำนะนะ มันขึ้นกินไปแล้ว
พ่อ พ่อ ให้กอดแม่แม่คิดฮอดคิดฮอด
กอดโลดกอดเด็กหน่อยนะแพ้วเผา
พอจุ่มเนี่ยค่ะพ่อแห้งๆ
อย่ามาหาจุบแล้วมันจะขี้เดีย ลูกสองอันนี้มาหาจุบชั่วประชาชนอยู่นี่
โว้ย ตะลูกสองลูกยังมึงขึ้นกับตีสองตีกูว่าสั่นเลย เป็นศูนย์บ้าง
เอ อจะเป็นอ่างเนาะได้สี่ก็ได้อ่างเนาะแต่เขาได้เนี่ยเขาเขาก็ให้อ่างก็เคลียร์อยู่
เขาแล้วมันเป็นยังไง เขากับมีหีนะเต็มถุงอยู่หีเห็นป่ะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ
นั่นล่ะเป็นบ่กล้าจับ
อันคนหลายเรื่องหมองมันบอกเบิ้งมันแคบ
ขยานไหม
ฮะ
ทั้งสองทั้งสอง
ที่
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทายสักครู่เด้อสักครู่เด้อ
ครับผม
เออจงแม่ให้บอกว่าพี่น้องแซ่บๆสักกันเออ
เอา
เดี๋ยวจะ
คือบอกเสียบครับแต่บัดนี้
เราว่าแซ่บตัวพี่น้อง
ที่ขอบพระคุณครับ
ถือใจบ่แม่ที่แบบนี้ถือใจพวกเจ้าบ่
ไอ้คล่องคล่องอยู่
เพื่อใจ
กลับไปไปกินน้ำอุ่น
เห็นพักเห็นแน่เนาะ
เจ้ากระเบื้องคักใกล้คักใกล้ได้ไอ้หำอยู่เด้
แล้วก็นอนนะคะ
ตะกี้เวทีพวกไข่สูงคุณพี่น้องซ้ำพี่
ป้าแคทบอกแต่งหน้าไม่พอนี่
ข่อยได้ว่ามิติใหม่แห่งการดูหมอลำ
แคทบอกแต่งหน้าไม่พอนี่
เออ
บันไดทางขึ้น
ถ้าเจ้าก็ได้เห็นว่าหีหน่อยหีใหญ่หำหน่อยหำใหญ่ก็ได้
พอได้มาเพียงเท่านี้พี่น้องพอได้มาเพียงเท่านี้
แมนค่ะ
มื่อนี้คุณพ่อคุณแม่ก็มีลูกสาวมานำลูกสาวคนใหญ่
เออ ลูก ลูกสาวใหญ่ตอนนี้ผลงานเพลง
เตอเตอขึ้น นี่เปล่า
ทยานอุ้ยเขาสู้สิบเจ็ดล้านแล้ว
ครับผม
สิบเจ็ดล้านวิวกับหอยใจบั้งไฟแสน
จับตัวนะ
กับสาวน้อยจากเมืองยโสธรน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์ครับ
ทุ่งทะยานไปแต่ที่หันก็เลยอยากทักหลายคือสังเอกใส่ตั้งใจเจ็บพักไว้ก็รักรักไว้เพียงไว้เดิมเดียว มาครับขอของคนพ่อกันจะบอกให้นั่งเขา เห็นต้องไปแทนตักขาสองสองหนึ่งไปอยากผูกหัวใจไปก็ไปลอยไป มาโดนลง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 ที่ป่าดำมาทงทง ลอยไปสองคนใจอายลุกลงไปเที่ยวบ่เที่ยวชมลงอารมณ์ บ่สมคำใจ โอ้โหโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ เห็นพี่น้องตัวกาฟัน
เห็นพี่น้อง
ใจ
ใจกระเทือนต่อมีของตัว เกิดวันในใจ เจ้าภาพ ขยายสังกะสีแน่เด้อ
ขยายไปใส่ก่อน
ขยายไปจักหน่อยแน่ก็มีหมองยืน
หรือว่าเดี๋ยวไล่แม่ค่ะ ส่วนส่วนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่คือศิลปินสาวท่านแรกจากโตเกียวมิวสิกครับนำเสนอสู่พี่สู่น้อง
ค่ะ ดังดีเนาะไม่ไม่นั่น
ดังดีบ้าง
เออ นี่ล่ะสวัสดีพี่น้องกันนะลูก
สวัสดีจ้า น้องเพลงพิมพ์ลาเสียงทองฟินแลนด์ค่ะเจ้าของผลงานเพลงหัวใจบั้งไฟแสนค่ะ
สาวน้อยสิบเจ็ดปีครับพี่น้องแม่เอามาฝาก
สิบเจ็ดปี ค่ะ
มาฝากอยู่หลังบันหลังบ้านเรื่อยๆหลังห้างเนี่ย
แม่เทิงฝากเทิงฝังฝังไปนี่ลาว่าสั่นแสงทองพี่แน่นี่ลา
ครับ อ่า
ผลงานเพลงที่ผ่านไปห้อยใจบังไฟแสนขอบคุณการตอบรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องแฟนๆค่ะเอามาที่นี่ไปลูกลุย งาน งาน
ไปใส่อ่ะ
ลงไปเอาเงินนะพี่น้อง
โอ้
มา
ถ้าสิไปทางไหนก่อนเด้อลูกเด้ออาจารย์พ่อมาทางนี้ขนาด
มาเอาพ่อกับลูกกันนะ
เออแบ่งกันไปเอา
ใกล้อยู่ดอกพ่อตุ่มกับมิตรพูใหญ่ๆอยู่
อยากกินลินเอาอยากเมาลินเอง
เออ ขอบคุณค่ะ
มือนี่มนไปซื้อเบียร์ไก่ได้ไหมในพี่น้องขุนอยู่ฟังขุนเด้อเครื่องดื่มบริการครับพี่น้องอาหารการกินเพียบนาตลาดเฮามือนี้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาพี่น้องถามมาน้องเพลงพิมพ์ลดาเป็นอย่างจะเข้าโรงพยาบาลเมื่อนี้เขานำเกลือสามชั่วโมงก็เพราะว่าความดันต่ำไปตรวจแล้ววันนี้รอผลการตรวจเลือดอยู่นะคะว่ามีอีหยังบออ่าแต่ว่าตอนนี้ก็บ่มีไข้บ่มีหยังแล้วปกติแล้วขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใยเด้ออ่ะซาซาหนึ่งผลงานเพลงจากพิมพ์ลดาแสงทองฟินแลนด์ทางฝันบ่ทันเคิ
ครับ ขอบคุณครับผม
ง ได้
ยังรอ